สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องนายโปรแกรม และในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาจัดอันดับ สาม ตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในซีรีส์เรื่อง Murder Drones ครับ ก่อนจะเข้ากันไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งถ้าใครพร้อมแล้ว อย่ารอช้าไปพบกับอันดับที่ สาม กันเลยครับ อันดับที่สามนะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยในเรื่อง Murder Drone ตัวละครตัวนี้ครับ เธอก็มีชื่อว่าอูซี่นั่นเองครับ แล้วหลายๆคนอาจจะยังงงว่าอูซี่เป็นใคร เธอมาจากไหน เธอเกิดมาจากอะไร คลิปนี้มีประวัติของอูซี่ แล้วก็ตัวละครอื่นอีกสองตัวด้วย ซึ่งประวัติของอูซี่นะครับ ผมจะเล่าเป็นคร่าวๆนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจัดเป็นจัดอันดับตัวละครที่ผมชอบนะ เพราะนั้นผมจะเอาประวัติคร่าวๆนะ ส่วนถ้าเกิดว่าคลิปนี้จบลงนะ ผมจะเอาประวัติเต็มๆของเจ้าอูซี่มาเลยนะ ซึ่งประวัติของอูซี่นะ มีการบอกว่าอูซี่เนี่ยเป็นเด็กที่เรียกว่าอะไร ขี้กังวลมากๆเลย แล้วก็มักจะชอบบ่นกับพ่อของตัวเองตลอดเวลาว่า พ่อเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นครับว่าทำให้ตัวเองต้องพิการอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งอูซี่เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กที่แตกต่างโดนคนงานคนอื่นเป็นอย่างมาก หรือว่าจะมีนิสัยแบบไม่เหมือนเพื่อนเลยเอาง่ายๆนะ อีกอย่างนึงคือเธอเป็นคนที่ใจร้อนตลอดเวลาเลยนะคือแบบ ใจร้อนทุกอย่างว่าจะเกิดเรื่องอะไรนะเนี่ยกับเจ้าปืนจ่อหน้าคนอื่นก็มีนะเนี่ย โหดไปถึงไหนในอูซี่นะครับ โอเคนะประวัติของอูซี่นะครับก็จะมีคร่าวๆนะครับแบบนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากดูประวัติเต็มนะเดี๋ยวผมจะทำประวัติเต็มไว้ให้นะถ้าเกิดว่าจบคลิปนี้นะ ส่วนสาเหตุที่ผมชอบอูซี่นะครับก็มาจากการที่ว่าอูซี่เธอมีพฤติกรรมเหมือนกับเด็กผู้ชายในแบบ เป็นตัวละครเอกอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเธอก็มีพฤติกรรมแบบนี้ทำให้คนเนี่ยชอบอูซี่กันเยอะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมเหมือนกับผู้ชายนะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยผมก็ชอบอูซี่นะเพราะเธอก็เป็นตัวละครที่แบบตัวละครโปรดของผมอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะปกติเนี่ยเวลาผมดูซีรีส์อะไรผมจะชอบตัวละครผู้ชายมากกว่าตัวละครผู้หญิงแต่ว่านี่เป็นตัวละครซีรีส์ตัวละครตัวแรกเลยที่ผมเนี่ยได้ชอบผู้หญิงอูซี่ในซีรีส์นี้เพราะว่ามันทั้งเท่ ทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรทั้งดูมีความก้าวร้าวเหมือนเด็กผู้ชายนะซึ่งเหตุผลเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับโอเคเราไปดูตัวที่สองกันได้เลยครับ ต่อมาตัวละครที่สองตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเป็นอันดับที่สองเลยของซีรีส์เรื่อง Murder Drone ครับ และตัวละครตัวนี้ครับก็คือวีนั่นเองซึ่งหลายคนนะครับที่ยังไม่เคยดูซีรีส์นี้ก็อาจจะงงว่าวีเป็นใครเธอมาจากไหนครับคลิปนี้ก็ประวัติคร่าวๆเหมือนเดิมเลยครับโอเคงั้นเราไปพบกับประวัติคร่าวๆของวีกันเลยครับ วีนะครับเป็นเธอเป็นโดรนที่ถูกถอดชิ้นส่วนที่สร้างขึ้นโดยเจนซีเจนสันเพื่อจุดประสงค์ในการกำจัดโดรนคนงานของแคมเก้าครับซึ่งเออถูกสร้างขึ้นมาเพื่อในการกำจัดโดรนคนงานครับ และเธอยังเป็นอดีตสมาชิกกลุ่มของทีม Disassembly Drone J แล้วก็ Disassembly Drone N ด้วยนั่นเองครับ ก็บอกเลยว่าตัวละคร วี ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลย ซึ่งสาเหตุที่ผมชอบมันก็เพราะว่าตัวละคร วี นะครับเป็นตัวละครที่ยอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อให้ เอ็น อูซี่ แล้วก็เทซี่เนี่ยเธอได้รอดชีวิตออกไปจากที่นี่ทั้งสามคน แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยตายเพื่อเป็นการสละชีพไม่ให้พวกหุ่นยนต์ไดโนเสาร์เนี่ยมันเข้ามาทำร้ายทั้งสามคนได้ เธอก็เลยยอมสละตัวเองให้ผู้อื่นได้รอดชีวิตไปครับ ซึ่งนับได้ว่าเป็นตัวละครที่มีคนชอบเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเธอเนี่ยยอมสละชีพตัวเองนะ ซึ่งเธอนะครับก็มาตายใน episode ที่หกของเรื่องนี้นะ ซึ่งบอกไว้เลยว่าเรายังยืนยันไม่ได้ครับว่าเธอเนี่ยตายจริงหรือเปล่า แต่สำหรับผมนะ เธอน่าจะตายแล้วแหละ เพราะว่าเธอเนี่ยโดนมันกัดหัวซะขนาดนั้นเนี่ยน่าจะตายแล้วแหละครับ ซึ่งมันจะไม่ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มีฉากที่เธอตาย แต่ว่าเราก็สันนิษฐานได้ว่าเธอเนี่ยน่าจะตายไปแล้ว แต่บางคนก็บอกว่าเธอยังไม่ตายหรอก ซึ่งอันนั้นคือความคิดของคนอื่น แต่ว่าความคิดผมเนี่ย ผมคิดว่าตัวของวีเนี่ยอาจยังไม่ตายนะ และและอาจจะกลับมาอีกทีใน episode ที่แปด ไม่ก็ episode ที่เก้า และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายสักทีนะครับ อันดับสุดท้ายในวันนี้นะครับ อื้อหือเป็นอันดับที่ผมเนี่ยชอบมากๆเลย เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่อง Murder Drones เลยก็ว่าได้ และตัวละครตัวนั้นได้แก่ เอ็นนั่นเอง โอเค ตัวละครเอ็นก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากอีกหนึ่งตัวเลยนะ เพราะว่ามันนั้น เออ ดูทั้งหล่อทั้งเท่ดูแบบติ๊งต๊องไปหน่อยกัน แต่ก็มีคนชอบเยอะเหมือนกันเนี่ยตัวละครเอง โอเค ถ้างั้นเราไปดูประวัติคร่าวๆของเอ็นกันเลยดีกว่าครับ
Seem upset,
This is Summary Drone N หรือเรียกง่ายๆว่า
Big Brother N.
N N นะครับเป็นตัวละครพระเอกใน เรื่อง Murder Drone
Perhaps you'd like to attend the gala with me.
เป็นตัว ละครที่มีประวัติค่อนข้างเยอะ
Bite sip.
แต่ว่าประวัตินี้จะถูกเฉลยใน episode ที่
Oh.
ห้า ของ
Not sure we're invited, little buddy.
ซีรีส์เรื่อง Murder Drone โดย N นะครับได้อยู่ใน คฤหาสน์ หลังหนึ่งกับ
Why not just hang with me?
พวกหุ่นยนต์แล้วก็พวกเหล่าเงามนุษย์ต่างๆครับ
Climbing.
ซึ่ง N เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมไม่แตกต่างอะไรมากกับ
Crisscross applesauce. Am I
ปัจจุบันที่เขาได้กลายเป็น
not wanted,
This is Summary Drone ไปแล้ว
N?
คือนิสัยของ N เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกสวย
Dude,
ติ๊งต๊องอะไรประมาณนั้นแหละครับผมนะ
you know it's Tessa's folks.
จนกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยครับ เอ็นได้เข้าไปยังโรง เออ เขาเรียกว่าอะไรดีครับ เหมือนจะเป็น อืม เขาจะเรียกว่าเป็น เป็นงานเลี้ยงฉลองอะไรสักอย่างครับ ซึ่งดูเหมือนว่า
Don't give me those eyes.
เอ่อ จะมีเงามนุษย์สองคนที่เหมือนจะเป็นสามี
Giggle, I am so naughty, the flesh demands invitation.
ภรรยากัน เขาเหมือนจะไม่ชอบเอ็นครับ ก็เลยสั่งให้เอ็นเนี่ยโดนประหารชีวิตได้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เอ็นไม่โดน ประหารชีวิต
Ah, we'll ask Tessa, okay?
เพราะว่าคอยมีอีกาตาสีม่วงเป็นตัวช่วยเอาไว้ตลอดเวลาครับ
If not, movie night.
พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะครับเว เอ่อ ตัวของเอ็นเนี่ยก็ได้ ถูกโดนดัดแปลงให้กลายเป็น
Sheepish, nah.
This is Summary Drone แล้วก็หลังจากนั้นครับเขาเนี่ยก็ได้
Memories.
เอ่อ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ไปพบปะกับอูซี่เข้าให้ครับ จริงๆอ่ะเอ็นจะไม่รอดตั้งแต่ใน episode ที่หนึ่งแล้ว เพราะว่าเขาได้ถูกเวียฝังไวรัสลงไป แต่โชคดีหน่อยนะครับที่เขาเนี่ยนะครับรอดชีวิตจากการช่วยเหลือของอูซี่ครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ผจญภัยต่างๆ มานากับอูซี่ตลอดเวลาครับ จนเหมือนกับว่าสองคนนี้จะเป็นแฟนกันอยู่แล้วนะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เป็นหรอกครับ เพราะว่ายังไม่เป็นแฟนกันหรอก เพราะว่าเขายังไม่มีการแต่งงานกันง่ายๆหรอกครับ เพราะว่าเอออูซี่เขาก็ไม่ได้ชอบเอ็นอยู่แล้ว แต่ก็มีอยู่บางฉากที่อูซี่เนี่ยแอบมีใจกับเอ็นนะ ก็มีนะบางฉากนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจัดอันดับทั้งสามตัวนี้ ถ้าใครชอบตรงไหนเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค คลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ